เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ Beck นะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เดินทางนะครับ มาส่งรถนะครับ นำรถยนต์นะครับ Ford Ranger นะครับ XL Plus 4 ประตู แต่งชุด Wide Body อย่างนี้นะครับ มาส่งให้กับลูกค้านะครับ ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับทำ Wide Body นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ารอบคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่สกู๊ปนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ อันนี้เป็นตัวม้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีดำเงานะฮะ ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ สีโครเมียมนะครับคำว่า Ranger นะครับ แบบนี้นะฮะ ไฟหน้านะครับก็อัปเกรดนะครับ เป็นชุดไฟมัดแต่งนะครับ จะมีครีบฉลาม3ครีบนะครับ ไฟ daytime นะครับ ไฟวงแหวนนะครับ อันนี้เป็นวงแหวนวงกลมนะครับ ลูกแก้วข้างในก็อันนี้จะเป็นลูกแก้ว red eye นะครับ ชุดกระจังหน้า ชุดหน้านะครับ เป็นชุดของ F150 นะครับ ซึ่งชุด F150 เนี่ยจะมีกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED 3 ดวงนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะฮะ กันชนนะครับก็ มีไฟเลี้ยวมาให้ไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้ XL Plus นี่ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ชุดหน้านี้ก็ จะมีมาให้เลยนะครับ แข้งด้านล่างนี่ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ความพิเศษของคันนี้นะครับ คือทำ wide body มานะครับ wide body มันจะ ทำการตีให้มันโป่งออกมาอย่างนี้นะครับ ให้มันเหมือน Raptor นะฮะ มองเผินๆนี่คือ Raptor เลยนะครับคันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูชุด wide body ซุ้มล้อนะครับ เรียบๆนะฮะ มาดูกันในส่วนของล้อแม็กบ้างนะครับ ล้อแม็กขนาด 18 นะครับ ลายมาเวลนะครับ อันนี้เป็นสีดำแล้วก็จะมีขีดเงินนะครับ ซีรีส์ยางของตัวนี้จะอยู่ที่ 265 นะครับ 60 R18 นั่นเองนะครับ อันนี้เรายกสูงขึ้นมา 1 นิ้วด้วยนะครับคันนี้เนี่ย ครอบกระจกนะครับ ก็ครอบให้เป็น แบบมีไฟ LED นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่มันจะวิ่งอย่างนี้เลยนะฮะ ดูเท่นะครับ ดูดุ
มันต้องตัด
คิ้วกันศาสตร์นะครับ 4 ชิ้น 2 ข้างนะครับ แล้วก็ ราวหลังคานะครับ ก็ติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ ให้เหมือนกับรุ่น Wildtrak นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ติดกาว 3M ให้อย่างดีนะครับ ติดไว้เพื่อสวยงามนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ ชุดครอบนะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ
อันเป็นเฟี้ยวๆอ่ะ
นี่
เอาอย่างไงดีวะ
บันไดก็เปลี่ยนมานะครับ เป็นบันไดเหล็กนะครับ เป็นของยี่ห้อ Limitless นะครับ อันนี้ เราถ่ายกันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ขับลุยมามันก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ ฝนตกนะฮะตลอดทาง เดี๋ยวพาไปดูชุดด้านหลังมั้งครับ นี่ครับชุด Wide Body นะครับ ด้านหลังนะครับ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้
โป่งนะครับ ใหญ่ออกมานะครับ ขับมองข้างหลังนี่ยังไงก็คิดว่า Raptor นะครับคันนี้ แถมมีสติ๊กเกอร์นะครับ Raptor ด้วยนะครับ roll bar หลังนะครับ ใส่ของแท้นะครับของ Hamer นะครับ
มันแต่สวยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไอ้ที่ถ่ายรูปไป
นี่นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ แข็งแรงทนทานมีไฟเบรกดวงที่3กับไฟถอยมาให้ด้วยนะครับ ใน roll bar หลัง Hamer ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็ติดตั้ง liner นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นของที่ คืนให้กับลูกค้านะครับ ไฟท้ายก็ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เป็นไฟ smoke นะครับ V2 นะครับ เป็นไฟรูปตัว J นะครับ ครับ วิ่งตอนกลางคืนนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ ฝาท้ายกระบะนะครับ เป็นคำว่า FORD นะครับ ตัวใหญ่นะครับ แปะเข้าไปนะฮะเป็นสี ดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับ กันชนนะครับ ก็จะเป็นกันชนแท้ของ Hamer นะฮะ มาพร้อมกับไฟถอยนะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์นะครับ XL Plus ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปให้ลูกค้านะครับ มาพร้อมห่วงลากจูงนะครับ2ห่วงนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ Hamer นะครับ แข็งแรงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ มาพร้อมกับจอนะครับอันนี้ โอเค รอบคันก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยนะครับซึ่งของ Ford เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาให้ตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นเลยนะครับ ข้อดีของมันคือน้ำหนักมันจะเบานะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ มันก็ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะหนัก แต่มันจะไม่ได้เบาตลอดนะครับ เวลาเราขับความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่พวงมาลัยมันก็จะยิ่งหน่วงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เรา ขับกันมาหลายร้อยกิโลนะครับ กับพงกาแฟนี่ก็ อัดกันเต็มที่ อันนี้ก็ทำเป็นเบาะหนังให้นะครับ จริงๆแล้ว XL Plus เป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้ก็ทำเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะ จอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ นี่ ดู Netflix นะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ก็เวลาถอยหลังก็เมื่อกี้นะครับ จะเห็นกล้องอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะลิงก์กับจอตัวนี้เลยนะครับ ภายในครับนี่ กว้างขวางนะครับ เอาละครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 0869744882 นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งเบอร์แล้วก็เป็น ID Line ของผมนะครับสามารถแอดได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับฝาก กดนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด กระดิ่งนะครับให้กับช่อง YouTube ของผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมารอดูนะครับว่าผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคขอบคุณครับ